สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงสายๆแบบนี้นะคะ เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในรายการ Good Day ของเราค่ะ วันนี้กู๊ดก็จะพาคุณผู้ชมไปเติมเสน่ห์ให้กับวันดีๆของเรากันนะคะ ด้วยการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนั่นเองนะคะ ซึ่งที่แม่สอดนั้นนะคะ คุณผู้ชมขึ้นชื่อมากๆค่ะในการเป็นเมืองนะคะ ชายแดนระหว่างไทยและพม่าค่ะ ที่นี่บรรยากาศก็จะคึกคักไปด้วยคนที่เข้ามาจับจ่ายใช้สอยซื้อของกันนั่นเองนะคะ เพราะว่าถือได้ว่าเป็น East West Economic Corridor ของอาเซียนนั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเอาใจใครที่ชื่นชอบการไหว้พระทำบุญและความสวยงามของธรรมชาติกันค่ะ เลยพาคุณผู้ชมมาที่นี่ค่ะ พระธาตุดอยหินกิ่วค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ในแม่สอดที่อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นได้มาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ นอกจากจะมีพระบรมสารีริกธาตุที่ผู้คนนั้นเคารพนับถือ ก็ยังมีหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่เขาเรียกว่าดอยหินกิ่วด้วยค่ะ ที่นี่คืออะไรมหัศจรรย์กันแค่ไหนนะคะ ถ้าอยากรู้ตามกู๊ดมาเลยค่ะ และนี่ค่ะคุณผู้ชมคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางเพื่อไปสักการะพระธาตุของพวกเรานะคะ จากตรงนี้นะคะขึ้นไปด้านบนสุดค่ะ มีบันไดทั้งหมด 400 กว่าขั้นด้วยกันเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเส้นทางการเดินทางนั้นสะดวกสบายมีบันไดแบบนี้เลยค่ะ และนี่เลยค่ะ ทางเริ่มต้นนะคะ ก็จะเห็นว่ามีพญานาคค่ะ คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนอยู่นั่นเองค่ะ นอกจากนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมตลอดเส้นทางเลยค่ะ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพนับถือของผู้คนที่นี่ให้เราได้กราบไหว้สักการะตลอดค่ะ และก็ยังมีความสวยงามทางธรรมชาติ มีถ้ำมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอีกด้วยนะคะคุณว่าอันนี้เนี่ยนอกจากเราจะได้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ยังได้มาชมความสวยงามของธรรมชาติกันด้วยค่ะ ซึ่งจุดแรกเลยนะคะ ที่เราจะขึ้นไปสักการะกันก็อยู่ด้านหลังกูดนี่เองค่ะ พระพุทธอาวุธเทพมงคลศรีเมืองชอดค่ะ ขึ้นไปเลยค่ะคุณผู้ชม และตรงด้านหน้ากู๊ดค่ะ คุณผู้ชมก็คือพระพุทธอาวุธเทพมงคลศรีเมืองชอดนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางลีลาที่มีความงดงามมากๆ โดยเฉพาะพระพักตร์นะคะ ถ้าสังเกตดูแล้วจะเห็นว่ามีศิลปะรูปร่างที่ค่อนข้างจะแปลกตานะคะ แต่ว่าไม่ใช่เฉพาะแค่องค์นี้เท่านั้นนะคะ ถ้าเราลองสังเกตดูหรือว่าไปวัดบริเวณแม่สอดจะเห็นได้ว่าสถาปัตยกรรมหรือว่าพระพุทธรูปในบริเวณนี้ จะมีลักษณะคล้ายกับของที่พม่านั่นเองค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าแม่สอดนั้นเป็นชายแดนอยู่ติดระหว่างไทยกับพม่านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันต่อดีกว่าค่ะคุณผู้ชมมาค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็ เริ่มจะเหนื่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปพักนั่งกันนะคะ ที่บริเวณถ้ำพระพุทธรูปหลวงกันดีกว่าค่ะ ซึ่งภายในนะคะ เราก็จะเห็นพระพุทธรูปที่มีความงดงามมากๆค่ะ และตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมภายในถ้ำนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าด้านหลังกู๊ดค่ะ คือพระพุทธรูปหลวงนะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีพระพักตร์ที่งดงามที่สุดก็ว่าได้เลยนะคะ และสำหรับคนไทยเรานะคะ อาจจะเห็นว่ามีศิลปะที่ค่อนข้างแปลกตาค่ะ เพราะว่าพระพุทธรูปองค์นี้เป็นศิลปะแบบพม่านั่นเองค่ะ และด้านข้างนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเดินต่อไปค่ะ ก็จะเป็นถ้ำนะคะ เป็นช่องลอดลงไปค่ะ ซึ่งชาวบ้านที่นี่นะคะ คุณผู้ชมเขามีความเชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของพญานาคนั่นเองค่ะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะยังไม่เข้าไปสำรวจกันค่ะ เราจะไปต่ออีกที่หนึ่งเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงตรงจุดที่เป็นทางแยกแล้วค่ะ ถ้าขึ้นไปด้านนี้นะคะ เราก็จะไปพบกับรอยพระพุทธบาทค่ะ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นดอยหินกิ่วนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นบริเวณที่พระธาตุดอยหินกิ่วประดิษฐานอยู่นั่นเองค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปทางนี้กันก่อนเลยค่ะ และนอกจากหินกิ่วนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สวยงามและแปลกตามากๆค่ะ ด้านบนประดิษฐานเจดีย์ดอยหินกิ่วค่ะ ซึ่งถ้าสังเกตดูจากสถาปัตยกรรมก็จะรูปร่างคล้ายกันกับพระธาตุอินแขวนที่ประเทศพม่านั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริเวณรอบๆเจดีย์ก็จะมีการประดับประดาด้วยรูปปั้นเทพารักษ์ซึ่งเป็นศิลปะแบบไทยใหญ่หรือพม่านั่นเองค่ะ และด้านบนนะคะก็จะมีการประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นที่เคารพสักการะบูชาของผู้คนที่นี่นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้สักการะเจดีย์ดอยหินกิ่วกันไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมตอนนี้ก็มานั่งพักกันสักครู่หนึ่งแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ มีทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆเลยค่ะ เราจะสามารถมองเห็นแม่น้ำเมยนะคะ บริเวณตรงด้านนู้นได้เลยค่ะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นประเทศพม่าค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งไทยของเรานั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ บรรยากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ แล้วก็มีทิวทัศน์ที่สวยงามจริง ๆ เลยค่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ บริเวณตรงนั้นค่ะอีกอึดใจเดียวค่ะ ก็จะมาถึงรอยพระพุทธบาทที่พระธาตุดอยหินกิ่วกันค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันเลยค่ะ และที่นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพบูชาของทั้งชาวไทยและชาวพม่าด้วยนะคะ นี่ก็คือรอยพระพุทธบาทนั่นเองค่ะ ซึ่งชาวบ้านที่นี่นะคะเขามีความเชื่อกันว่าเกิดขึ้นจากพระอรหันต์ไม่องค์ใดก็องค์หนึ่งค่ะ ซึ่งได้ประทับไว้เมื่อครั้งเดินผ่านมาที่นี่นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะกูดก็เสร็จสิ้นภารกิจของการขึ้นไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนดอยหินกิ่วกันแล้วค่ะ คุณผู้ชมรู้สึกว่ามีความสุขมากๆค่ะ เพราะว่านอกจากจะได้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะ ก็ได้เห็นทัศนียภาพที่สวยงามด้วยนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าอยากจะบอกไว้สักนิดนึงค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังจะวางแผนมาท่องเที่ยวแบบนี้ค่ะ ก็ควรจะเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมร่างกายให้พร้อมนะคะ จะได้มีความสุขเต็มที่กับที่ที่นี่ค่ะ และวันนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากนะคะ ที่พาพวกเรามารู้จักกับที่ดีๆแบบนี้ค่ะ ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมมีเมนูอะไรรอติดตามชมนะคะ